เรามาเดินดูด้านหน้ากันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อไปเก่ง
นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ
ครับครับ เคยเอามาไหม โอ้ยสวยอ่ะ ถ้าไม่เคยไม่ได้เลยเนาะ แต่ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณจริง
นี่ฮะ ก็ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับครับ
อันนี้ช่องอะไรคะเนี่ย
ช่อง YouTube มานา สตอรี่ครับ
ดูอยู่ทุกวัน
โอ้ ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชม เป็นยังไงบ้างครับพี่มาตอนนี้สถานการณ์
ๆ ปกติครับ สบายสบายทุกวันครับ
อ๋อ
แต่ก็น่าจะเริ่มเข้าเหมือนเป่าคุณจิ้นแล้วล่ะครับ
อ๋อ ผมได้ยินข่าวว่าพี่มนัสจะเปลี่ยนอาชีพใหม่เหรอ
ยังยังยังต้องรอเวลาหน่อย
ผู้ใดวะ
อืม
ฮะ
ผู้ใดวะ
จะมาขายหน่อไม้ส้มแล้วเห็นบอก
โอ้ทีแรกผมว่าจะทำรีสอร์ทนี่เลยนะเนี่ยวางแผนนะ แต่ก็คิดไปคิดมามันใช้งบเยอะเนาะ
โอ้
เลี้ยงปลาอีกเนี่ย
อืม
ฮะ อะไรนะครับคุณยาย
ที่เลี้ยงปลาในฟ้านี่อีก
จะเลี้ยงปลา
มานับ
เหรอ
อืมจ้ะ
แกมีลูกกี่คน
ใคร
พี่มนัสเนี่ย
ไม่ได้ถามเลย
เอ้าเป็นญาติกันยังไงไม่รู้
ไม่ได้เข้าไปฟังเขาสักที
ตกลงเขามีเมียกี่คน
มานาด มานาดมีลูกกี่คน
สองสองครับ
สอง
มีเมียกี่คน
นี่เดียว
คนเดียวคนเดียว
มานาดคนเดียวคนเดียวจ้า
เมียคนนี้คนที่เท่าไหร่
คนแรกคนเดียว
คนแรกคนเดียว
อ๋อ คนแรกคนนี้
โอ้ย อย่าอย่าอย่า
อ๋
ไม่คิดไม่คิด
พา
อ
ว่าที่มาถามแบบนี้ที่ได้ถามไว้ก่อน
เออ เห็นไหมคุณยายสับสน
อ๋อ อ๋อ มีคนส่งซิกนี่
อ่า
ไม่ใช่ที่คิดว่าที่ถามที่ถามเขาไว้ก่อนเลยแต่ที่บอกตรงๆเลยนี่
อ่า
คือตอนนี้พอดีเขาอยู่นี่แล้วถามเขาเขาบอกมา
อ๋อ อ๋อพูดไม่กล้าพูด เดี๋ยวเขาไม่ให้มาขายของด้วย เดี๋ยวจะเก็บค่าที่ <laughs> อ๋อ <laughs>
ยังเลย
เออ เอาดีครับ สินค้าวันนี้
เอาไปที่ไหน
เป็นยังไงบ้าง
ย่างเอาไปนึ่งยาง
โอ้หน่อไม้ หน่อไม้ดอง
จ้า
ยังไม่บก
อันนี้หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มก็ยังไม่บกผักได้อีกถุงหนึ่ง
อะพริกเม็ดอยู่เนี่ย นะ
ครับ
หน้าคนนั้นก็จะเอาพริกเม็ด เขาอะไร
อ๋อ จอพริกเม็ด
เขาบอกเขาไปแปดสิบบาท
ไปสองถุงนะสองถุงที่เขาเอาหมด
เออที่เอาเยอะมีตั้งกี่ถุงอย่าง
เอามาสอง
โอ้ คุณยายดีใจวันนี้ได้เติมสต็อกแล้ว
เอาหาเขาเหมายังเอาไปไป
ฮะ นี่คือธุรกิจสองพี่น้องนะครับ ทุกคนครับ
เดี๋ยวยายกำลังเนาะเนาะดีขายได้
นะฮะ โอ้ เอา เอา ลำหน่อย ลำหน่อย
ยายก็ดีใจยายก็ดีใจ
เอา ลำให้ดูหน่อย โอ้ย ขายดี ขายดี
โอ้ยบอกแล้วอย่ามาอย่ามาเป็นอย่างนี้อย่าคนบ้าเป็นบ้าอย่าคน หยุดหยุดหยุด
เอาละครับคุณยายถึงกับลำเลยครับ
ดีใจขายของ
เพราะว่า
เกี่ยวกับของดู
วันนี้ธุรกิจครอบครัวพริกเม็ดขายหมดฮะ พริกผงเหลืออีกสามถุงเนาะ
ยังบ่หมดในในกระถางก็มี
โอ้ยังถังกะมีบ่
จ้า
โอ้ยังเยอะอยู่ แต่ว่าก็ขายได้เรื่อยเนาะ
เอออื่นที่ขายไหม
เออเออ
โอ้ไข่วันนี้
อ๋อ
อืมอืมอืม
พรุ่งนี้วันนี้ไปเตรียมสต็อกไหม ต้องไปตำพริกไหมวันเนี้ย
ขายยังบ่หมดมันยังบ่ได้ตามดอก
โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ เอามาขายพรุ่งนี้ต่อวันหนึ่ง
จ้า
เป็นยังไงรถมึงเนี่ย
สุดยอดครับ คุณยายดีใจขายได้เรื่อยๆนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศชาวบ้าน
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยอ่ะอยู่ตรงไหนก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ ครับผม
ถ้าไปบวชหน้าบวชอะไรยินเสียงกลองเขาก็ลั่น
อืม
ชอบ
พรุ่งนี้ขายหมดจะรำให้ เอฟ ซี แม่ๆของพ่อพลายดูไหม
ถ้าแม่งขายมดลำจนบอกหยุดนะ
โอ้ เอาละเอาละรอดู
แต่จะให้จะจะให้ลำนานนะจะให้ลำนานนะ
คุณยายยืนรำพรุ่งนี้ อืม
ลำนานมันทีแต่
โอ้จะต้องมีกลองนะเนี่ยเออต้องมีดนตรีใส่ เอารอดูพรุ่งนี้ครับ จะขายหมด รำทั้งสองคนเลยบ่
จ้า
โอ้
บ้านติดกันสามคนยายยางยายงบอยู่นำกัน
อันนี้ลำไม่ได้เราปวดหลังผ่าหลังมาใหม่ๆจ้า
อ๋อ โอ้ เพิ่งผ่าหลังมาใหม่ๆ ครับครับครับอ้าวนี่ก็สีสันครับ
จ้า
ถ่ายครับ ขอบคุณครับผม ถ่ายให้พี่น้องในเบิร์นครับ ชาวบ้านเนาะเพิ่นก็ดีใจผู้เฒ่าเนาะ เออ มันมีรายได้นะครับ ขายผักขายพริกได้ก็ดีใจนะครับ นะ มีคนมาซื้อก็ดีใจ ได้เงินไปหมุนเวียนธุรกิจครอบครัว คุณยายยังคุณยายยืนเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับ น้องสาวพี่สาวช่วยกันตำพริกนะครับ ช่วยกันคั่วพริก แล้วก็เอามาขายที่ศูนย์ช้างทองคำแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ที่เห็นคนเฒ่าคนแก่ครับ ไปรับจอกรับจ้างก็ไม่มีใครใครที่จะจ้างแล้วนะครับ ก็เก็บโน่นเก็บนี่เก็บผักเก็บหญ้าเนาะอยู่ริมรั้วนะครับ หาพริกหาอะไรมาป่นมาตำเนาะเอามาขาย เป็นอาชีพเสริมเลี้ยงครอบครัวไปนะครับอ้าวลูกสาวนอนอย่างนั้นน่ะ
ก็เขาตื่นมาแต่เช้าไง พามาด้วยแต่เช้าไง
อ๋อ เออไม่เอาไปนอนพัดลมดีๆ
มันไม่ไปอ่ะให้อยู่ตรงนู้นมันไม่ไป
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เขาติด
นี่ก็
ติดเรา
อ๋อเขาติดเราอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวเราเดินมาดูด้านนี้กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะบุคคลที่เดินทางมาก็ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปชมพ่อพลายได้นะครับ นี่ฮะก็จะ จุดธูปนะฮะ ไหว้กันที่ศาลนะครับ ปักกำนะครับ ถ้าทรายตักมาใหม่ๆลองลองค้นดูนะครับอาจจะมีอาจจะเห็นขนนะ
เหรอคะแล้วละอ๋อ
ฮะ ผมว่ารอบนี้ยังไม่มีใครหาเลยนะเนี่ย
เหรอคะ
อืม
อ๋อหาได้เหรอคะ
บางทีอาจจะเจอขนหางนะครับของพ่อพลาย
อย่างนี้ยง
ปักอยู่ในโคลนนะครับปักอยู่ในทรายนะ
อ๋อค่ะ
อืม นี่เขาเพิ่งตักมาเมื่อกี้นี่
เหรอคะ
ยังไม่มีใครหานะ
อืม
นี่ฮะ วันก่อนมีคนได้ ขนขนยาวประมาณเนี้ย
ก็หายากอยู่นะหนูว่า
อืม
ว่าแล้วแต่บุญบารมีของเราเนาะ
ดีใจมากเลย ฮะ
แล้วเราได้ก็ขอให้ท่าน ไปอยู่ เพราะส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรกันคะเราไปบูชาได้ไหม
ไปบูชาครับ
อืม
ไปบูชา เพราะว่าหางช้างเผือกอะครับ
ไม่แต่เรา จะเป็นเส้นเล็กๆเหรอคะเป็นเส้นขนเหรอคะ
ครับผมเป็นเส้นเล็กๆครับเส้นแข็ง
จะมีทุกครั้งเลยเหรอคะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ครั้งแล้วแต่บางครั้งเพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยก็ตอนนี้ก็มีอยู่สามเส้น
อืม
ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
อันนี้จะใช่ไหมเนาะ
ลองดูครับตักมาใหม่อาจจะเจอแต่เมื่อวานมีคนเจอ
ไม่ใช่ อ๋อ
มีพี่คนหนึ่งอ่ะเจอเมื่อวานเนี่ยมาเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยจำไม่ผิด เจอ อ่ะบอกพี่เขาเพราะว่าสายเพิ่งตักมาใหม่ยังไม่มีคนหานะ เผื่อ ได้นะครับ ไป บูชาเป็นสิริมงคลกับครอบครัว นะครับนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับผู้คนก็เดินทางมาเรื่อยๆเนาะ เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันเอาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ เนาะเป็นสีสันเป็นบรรยากาศครับถ้าบ่เว้าถ้าบ่ว่ากะบ่ม่วนครับพี่น้องถ้าบ่เว้ากะบ่ว่าซ่องไก่เงียบเนาะ กะสิว่าแอดมาหน้าทายหยังมาให้เบิ่งเนาะมิดจิรีบ่บรรยายบ่เว้าบ่ว่านะครับ นี่ละกระถามข่าวชาวบ้านผู้ถอกผู้เฒ่าเพิ่นขายของได้เพิ่นก็ดีใจฮะ เพิ่นขายเพิ่นอันนั้นได้เพิ่นก็เออดีใจได้เงินได้ทองเอามาสอกมาใส่ นะ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรายได้นะ ของชุมชนของคนเฒ่าคนแก่ที่นี่นะครับ นะ คุณ ยายยัง เห็นบอกว่าพรุ่งนี้ คุณยายยังเห็นน้องสาวคุณยายยังว่าถ้าขายพริกหมดคุณยายจะรำใช่ไหมพรุ่งนี้
เอาคุณยายโน่นไม่เป็นคุณยายยัง คุณยายยะคุณยายยืนโน่นเขาชอบรำคุณยายยังคุณยายยังนี่ย้อนไม่เป็นจ้ะ
เอาเดี๋ยวว่าจะรำพร้อมกันสองคนเลยพรุ่งนี้ตกลงยังไงเนี่ย
รำไม่เป็น เอ้า ฉันรำไม่เป็นน้องพุ่นมันทำเป็น
อ๋อเขาเขาบอกว่าจะพารำทั้งสองเนี่ยให้คุณยายรำตามเขาพรุ่งนี้
รำตรงไหนล่ะ
เออ นี่แหละตรงนี้แหละ หน้านี่แหละหน้าพ่อพ่อปู่นี่แหละพ่อพ่อพายแหละ
เอา ยายก็ยืนอยู่เฉยๆกระเดมือลำก็เฉยๆแล้ว ยายก็ย้อนไม่เป็นน่ะล่ะ
เอากะนั่นแล้วจ้ะนะ
ยายก็ไม่เคยรำ
เขาเขาว่าว่าถ้าเขาขายหมดพวกนี้พริกเพิ่มเนี่ยขายหมดเขาจะรำนี่พวกนี้
น้องสันต้นว่าสันไม่ได้ว่า
บอกว่าเดี๋ยวจะพาพี่สาวรำเขาว่าอย่างนั้นนะเขาบอกผมมาเมื่อกี้
จ้ะ จ้ะ
เอา รอดูครับพรุ่งนี้รอติดตามคุณยายยังคุณยายยืนจะทำให้เราดูพรุ่งนี้ขายของหมดแน่นอนเอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ